สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการนางฟ้าทุบราคาค่ะ ที่คุณลูกค้าเห็นแล้วนะคะ ว่าวันนี้นางฟ้าลงมาจากสวรรค์พร้อมกับประตูค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้นางฟ้าจะมาทุบราคาประตูบ้านค่ะ ไปพบกับประตูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ และนี่ก็คือเป็นประตูไม้สนนะคะ จะเป็นขนาด 80 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ เป็นบานทึบนะคะ แถมยังมีเซาะร่องลูกฟักให้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับเป็นประตูภายในบ้านของเราค่ะ เก๋ไก๋สวยงามนะคะ เพียงแค่เรานำลงสีเคลือบเงาขึ้นนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้จะขึ้นลายสวยงามมากนะคะ ราคาปกติวันนี้จะอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ แต่วันนี้นางฟ้าทุบราคาให้เลยค่ะ เหลือเพียง 1,690 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาและสนใจประตูดีๆ แบบนี้อยู่นะคะ เข้ามาเลือกช็อปได้ที่ Global House สาขาพังโคนได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อผ่าน Facebook หรือว่าผ่านไลน์ก็ได้นะคะ ทางเรามีบริการจัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้เวลาของนางฟ้าก็หมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า ทุกวันพุธค่ะ เวลา2 ทุ่มตรง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ Global House แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ
โกลบอลเฮาส์ ครบหลากหลายให้บ้านคุณ